สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้เด็ดสุดๆของสุดๆคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่าโลกในปัจจุบันนั้น ไม่แฟร์ฮะความยุติธรรมหายากมากในโลกใบนี้แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความจริงก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะแฟร์หรือไม่แฟร์หากเรายังคงมีลมหายใจก็ต้องเดินหน้าล่าฝันกันต่อไปที่ผมพูดแบบนี้ก็คือผมต้องการพูดถึงกีฬา กอล์ฟคุณผู้ชมครับกอล์ฟคนปกติทั่วไปมีสองมือนะครับจะตีให้ลูกโดนจะตีให้ไปตรงๆยังเป็นเรื่องยากแล้วก็มีคำถามว่าถ้าเกิดเกิดมามีแขนอยู่ข้างเดียวเนี่ย จะตีกอล์ฟได้หรือไม่คนทั่วไปอาจจะคิดว่าโอ๊ยจบฝันร้ายซวยเกิดมามีแขนข้างเดียว แต่ในโลกใบนี้คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เป็นจริงๆ ก็คือไม่มีอะไร ที่เป็นไปไม่ได้ สามขวบ หนึ่งแขน จัดไป ตอนแรกมันคือสุดฝันร้ายที่ทราบว่าลูกชายที่เพิ่งลืมตาดูโลกโชคร้ายเกิดมามีแขนแค่ข้างเดียว ตอนแรกคนเป็นพ่อเป็นแม่กลัวลูกจะมีปมด้อย แต่พอน้องจัดไปในวัยสามขวบตีกอล์ฟมือเดียวกลายเป็นคนดังและแรงบันดาลใจนี่แหละครับชอทเด็ดกีฬาพลิกชีวิตและเมื่อมีคนไปถามน้องว่าเอ้ยทำได้ยังไงน้องทอมมี่ตอบว่าง่ายๆครับ grip it and rip it จับไม้เน้นๆแล้วก็ใส่เต็มๆ สุดยอด หากยังไม่จุใจอาทิตย์นี้แชมป์จัดไปตอนนี้มวยปัญหาเยอะเหลือเกินเอเชียนเกมส์ที่เพิ่งจะจบไปตัดสินเข้าข้างเจ้าบ้านเกาหลีใต้จนนักชกอินเดียไม่ขอรับเหรียญ บ้างก็ชกกรรมการบนเวทีซะ แบบนี้ต้องเปิดใจเทพมวยของไทยแลนด์สมรักคำสิงห์ทำไมขอนแก่นซุปเปอร์สตาร์เยอะอะมีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนี่ภราดรศรีชาพันธ์โตโน่
อ่า คนขอนแก่นพัฒนาแล้วผมเป็นไอดอลครับ
และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่คนไทยทุกคนต้องดูกับทฤษฎีชนะความเกลียดด้วยรอยยิ้ม
โอ้โห ผมก็
โอ
thank you ผมก็มาชกมาชก
้ สมรัก
โอ้ thank you ชก
สมรักสมรัก
เอาไปมาผมชนะ
อาทิตย์นี้เต็มเต็มบ่ายโมงทางช่องสาม Family ช่องสิบสามหรือยี่สิบสาม
เรื่องของกีฬามันไม่มีโปร่งใสสักเรื่อง
และในวันเดียวกันคืนวันอาทิตย์นี้นักกีฬาคนไหนสอยหัวใจสาวสวยฮอลลีวูดใน Sport Mafia กีฬาตัวพ่อทางช่องสาม Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบแปด See you Sunday.